ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนซื้อ สมาชิกแสงดาวนะครับ <coughs> ก็ก่อนอื่นเราต้องมีเงินก่อนนะครับ ในบัญชี Google Play ของเรานะครับ ก็เราจะใช้เป็น บัตรเครดิตก็ได้ นะฮะแล้วก็ True Money Wallet ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้ AIS One to Call ก็ได้นะครับ คือใช้ซิม AIS นะครับ แล้วก็ เข้า Play Store แล้วก็ไปตั้งค่าบัญชีนะครับ เอาเป็นแบบว่าให้จ่ายผ่าน AIS อะไรเงี้ย แล้วเราก็เติมเงินเข้ามือถือนะครับ ซิม AIS ของเรานะครับ แล้วก็ซื้อ เพชรได้นะครับ ซื้อของออนไลน์ได้หมดเลยนะครับ นะฮะ ของเดือนนี้จะเป็น มีอาครับ นี่ สิทธิ์ทั้งหมดก็ตามนี้เลยครับ ไปอ่าน สิทธิ์ เราก็จะได้ประมาณว่า ตัวไหนที่เป็นแบบว่าเกาะเนี่ย เราต้องเข้ามาดูใน เนี่ยฮะสมาชิกแสงดาวเนี่ยครับ ฮีโร่ทั้ง 6 ตัวเนี่ย เราจะสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ถ้าเราสมัครสมาชิกอะเราจะสามารถเล่นได้ฟรี แล้วก็เอาไปเล่นในโหมดแรงค์ได้นะครับ เหมือนเราซื้อมาเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามีแล้วมันก็ไม่คุ้มนะครับ แต่ผมอยากได้ skin ของมีอาร์ skin อันนี้แบบสวยมากนะครับ ก็กดซื้อไปเลย กดซื้อเข้ามาตรงนี้ครับ กดซื้อสมาชิกแสงดาวไปเลยครับ แป๊บนึงครับ แล้วกดซื้อตรงหน้านี้ก็ได้นะครับ กดซื้อไปเลย 350 บาท นะครับ
Wise choice.
ได้มาแล้ว นี่ อย่างเท่ มีอานะครับ รับ skin ใหม่แล้ว โอเค ตกลง นี่คืออะไร อ๋อ ของฟรีครับ อ๋อ โอเค ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้ว ไปดูในคลัง skin ดิ มีข้อความมา โอเค ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะ เพิ่งหัดทำนะครับ See you.